ดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง โอ้ จะสุกแล้วนี่ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่เพื่อนๆ ถ้าเฮาเอาน้ำมันร้อนแล้วค่อยเอาปีลงเนี่ย มันจะขาวจั่งซี้ ถ้าเฮาเอาลงน้ำเย็นๆ ที่น้ำมันบ่ทันได้ร้อนนี่ ถ้าเฮาจะต้ม มันจะดำ มันจะบ่ออกขาวจั่งซี้เพื่อนๆ นี่มันสุกแล้ว สุกแล้วมันก็ยังขาวเหมือนเดิมนะคะ เวลาต้มปีให้ต้มน้ำร้อนๆ ก่อน ค่อยเอาปีลงนะคะเพื่อนๆ บอกคนที่ไม่รู้นะคะ คนที่รู้ก็ขอโทษเยอะๆ นะคะ แต่คนที่รู้แล้วก็ขอโทษหลายๆ นะจ้า คนที่บ่รู้ก็ให้น้ำมันร้อนซะก่อน เฮาน้ำเดือดๆ ซะก่อน เฮาค่อยเอาปีลงจ้าพี่น้อง คันซั้นมันสิทำให้ปีมันดำมันแหล่ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเอาลงแล้วมันสิบ่ดำบ่แหล่ มันสิขาวจั่งซี้ล่ะจ้า